สวัสดีครับผมทอมมี่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตที่ดินให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับผม อยู่แถววัดสโมสรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ขายอยู่ตารางวาละ 3,500 บาทนะครับ แบ่งเป็น 6 แปลง แปลงละ 362 ตารางวานะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับ ทำบ้านสวนนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ถนนเข้ามานี่ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เข้าซอยมาประมาณ 400 เมตรนะครับ ห่างจากถนนหลักนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ 3 แปลงนะครับ เหลืออยู่ 3 แปลงนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ หาซื้อที่ไว้ทำบ้านสวนนะครับ ก็เชิญแวะเข้ามาชมได้นะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แบ่งเป็นแปลงนะครับ แปลงละ 362 ตารางวานะครับ ขายตารางวาละ 3,500 บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้ นะครับผม เหลืออยู่ 3 แปลงนะครับ เหลือแปลงที่ 3 แปลงที่ 4 กับแปลงที่ 5 นะครับผม เหลือ 3 แปลงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0844184122 นะครับ ผมทอมมี่นะครับผม บรรยากาศดีเหมาะทำบ้านสวนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อนิดนึงนะครับผม สำหรับ เลี้ยงปลาและก็เอาน้ำไว้รดต้นไม้นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะนำเสาไฟมาปักให้นะครับผม เสาไฟมาปักให้และก็เดินน้ำให้นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม บรรยากาศด้านข้างนี้ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ไกลจากชุมชนนะครับ บริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นชุมชนนะครับผม มีบ้านคนนะครับ ด้านหน้าของที่ดินก็จะเป็นร้านค้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสวนอินทผลัมนะครับผม ด้านหลังนะครับ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผม สวัสดีครับผม